สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินติดถนนลาดยางนะครับก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้มีความยาวตลอดหน้าแปลงที่ดินนะครับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเมตรแล้วก็มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะก็ถือว่าเป็นที่ดินที่มีความสวยเลยล่ะ ก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะทางด้านหน้านอกจากเป็นถนนลาดยางนะครับฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยก็จะมีในเรื่องของคลองส่งน้ำนะครับซึ่งก็เป็นไปตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าในช่วงของตอนนี้นะครับเป็นช่วงของฤดูแล้งมีน้ำแต่มีน้อยนะฮะก็ตามภาพ วันนี้เราอยู่กันที่อะไรครับนุกูล
อยู่กันที่ตำบลหนองขุ่นครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับ
เสียงอย่าสั่นนะครับอันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะฮะ <laughs> เริ่มเริ่มนะครับพี่วรบก็เหมือนกันตอนแรกนะครับก็เวลาเข้ากล้องแรกๆนี่ก็เสียงสั่นเครือนะฮะมียังมีความตกใจใช่ไหม
เก่งๆครับ
ยังเก่งๆอยู่นะครับ อ่าวันนี้นะฮะก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าที่ผมพานุกูลมาด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่านุกูลเนี่ยเขาเป็นคนพื้นที่นะฮะซึ่งบ้านของเขาเนี่ยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากแปลงที่ดินนะครับก็พานุกูลมาเนี่ยให้ความรู้หรือว่าให้ ข้อมูลกับท่านผู้ชมจะได้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมได้มากที่สุดนะฮะ วันนี้เรายืนกันบนถนนลาดยางเส้นนี้เป็นเส้นไหนครับพี่นุกูล
เส้นหนองขุ่นทุ่งกว้างครับ
ครับผมซึ่งผมมาจากทางถนนสายหลักเนี่ยผมมาจากอำเภอวัดสิงห์นะเส้นอำเภอวัดสิงห์เขาตะภาพเนี่ยเข้ามาประมาณ
แปดกิโลครับ
แปดกิโลก็จะถึงแปลงที่ดินก็ยังถือว่าเป็นถนนลาดยางเส้นหลักพอสมควรเลยนะเพราะว่าตลอดสองฝั่งทางเนี่ยนะครับมีทั้งบ้านคนอยู่อาศัยแล้วก็เป็นพื้นที่การเกษตรนะฮะก็ถือว่าไม่เปลี่ยว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทางด้านหลังนี้ก็มีศูนย์ปฏิบัติธรรมนะอยู่ทางด้านหลังแล้วก็ฝั่ง
ใช่ครับ
ทางด้านท้ายแปลงที่ดินตรงนู้นนะฮะผมก็ว่ามีสระอะไรนะ
มีเป็นสระหลวงครับ
เป็นสระหลวงขนาดใหญ่นะ
ใช่ครับ
โอ้เอาละครับท่านผู้ชมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นไปชมภาพมุมสูงแล้วก็เดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
เอาละครับท่านผู้ชมจากภาพมุมสูงนะครับที่ผมพาท่านผู้ชมไปดูนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผมยืนอยู่ทางด้านของหน้าแปลงที่ดินนะครับยืนอยู่บนถนนลาดยาง ทางสาธารณะทางด้านหน้านะครับก็ต้องบอกว่าตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินนั้นนะฮะจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเมตรซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นอะไรนะครับนุกูล
เส้นหนองขุ่นทุ่งกว้างครับ
ครับผมตลอดแนวความยาวสองร้อยยี่สิบเมตรนะครับซึ่งบริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะฮะในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งผ่านยัง บริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับสามารถที่จะต่อขอใช้ประโยชน์ได้เลยนะฮะ ทางซ้ายมือนะครับตลอดแนวความยาวนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะฮะก็จะจะสังเกตได้นะนุกูลว่าจะมีบ้านคนอยู่อาศัยนะครับทางด้านในเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับแนวขอบเขตก็คือ
ต้นยูคาเลยครับ
ต้นยูคานะครับก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนะครับไปทางด้านหลังนะฮะทางด้านนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรซึ่งตอนนี้ผมก็เดินลงมานะครับบริเวณของแปลงที่ดินนะฮะก็ต้องบอกว่าลักษณะของดินนั้นเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ แปลงพื้นที่นะฮะณปัจจุบันเนี้ยก็เลี้ยงควายนะพูดถึงนะแต่ถ้าช่วงของเอ่อฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเป็นช่วงเอ่อหน้าฝนนะครับเขาก็จะทำนานะฮะ
ใช่ครับ
แต่นะครับทางด้านหน้านะกูลที่ติดในเรื่องของของส่งน้ำนะครับก็ถือว่ามีน้ำเนี่ยแทบจะตลอดทั้งปีแต่ในช่วงของฤดูกาลอย่างช่วงนี้เป็นช่วงแล้งจะมีน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ มีน้อยหน่อย
อ่าครับผมซึ่งที่ดินแปลงนี้นะฮะในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นั้นนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่เพียงยี่สิบเอ็ดไร่เท่านั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคานะฮะผมถือว่าไม่แพงเลยนะครับที่ดินติดถนนลาดยางขายกันในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นครับ ที่ดินเนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลนะฮะอยู่ที่สี่สิบเมตรที่ดินเนี่ยน้ำไม่ท่วมนะครับสามารถที่จะ นอกจากทำเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นโคกหนองนานะฮะหรือจะเป็นสวนผลไม้ซึ่งตรงนี้สามารถทำได้แล้วนอกจาก การเกษตรสามารถทำอะไรได้อีกครับนุกูล
ก็จะมีฟาร์มงัวฟาร์มควายครับ
ครับ ซึ่งตรงนี้สามารถทำได้
เพราะ ใช่ เพราะตรงนี้น้ำไม่ท่วมครับ
อือฮึครับ ซึ่งแปลงที่ดินนะครับบอกไปแล้วน้ำประปาไฟฟ้านะครับผ่านหน้าแปลงแล้วสามารถต่อขอขยายได้เลยนะฮะในเรื่องของแปลงที่ดินนะครับก็จะขึ้นตรงกับอบต.หนองขุ่นนะ
ใช่ครับ
ซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยประมาณแปดกิโลเมตร ห่างจากอำเภอวัดสิงห์นะครับอยู่ที่สิบห้ากิโลเมตรหรือว่าจะเป็นตัวเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับเพียงยี่สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับมาเที่ยวมาชมดูที่ดินแปลงนี้นะฮะก็ประมาณสองร้อยกว่ากิโลเมตร ซื้อที่ดินแปลงนี้อ่ะบางคนถามอีกแล้วซื้อไปแล้วทำอะไรได้ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ถ้าเรายังไม่ทำอะไรก็ได้ค่าเช่านะครับซื้อให้เช่าก่อนก็ได้นะฮะก่อนที่จะมาพัฒนานะฮะก็ซื้อให้เขาเช่าไปก่อนได้ค่าเช่าแน่นอนนะครับในส่วนของตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
สวนเกษตรทำโคกหนองนาเชิญเลยนะสำหรับที่ดินแปลงนี้ติดถนนลาดยางจะซอยขายในอนาคตก็สามารถทำได้นะครับเท่าที่เรายืนดูกันเพราะว่าท่านผู้ชมไม่ต้องหักแบ่งในเรื่องของทางสาธารณะเพราะว่าหน้าแปลงที่ดินเนี่ยติดถนนยาวสองร้อยยี่สิบเมตรครับ น้ำประปามาแล้วนี่ไฟฟ้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปปวดหัวนะครับสำหรับใครที่ อยากจะทำธุรกิจนะครับจัดสรรที่ดินนะฮะแบ่งขายผมว่าที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าซื้อน่าลงทุนนะนุกูลนะ
ใช่ครับ
นุกูลความต่ำจากถนนอ่าเดี๋ยวผมให้กล้องดูนะครับ ประมาณหนึ่งเมตร
ครับผมประมาณเมตรหนึ่งครับ
นะประมาณเมตรหนึ่งประมาณเมตรหนึ่งนะฮะ เป็นข้อเสียไหมสำหรับผมผมมองว่าไม่ใช่ข้อเสียนะครับ ไม่ใช่ข้อเสียตรงไหนเพราะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่ทางหลวงหรือว่าถนนลาดยางลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นลาดยางใหญ่
ใช่ครับ
นะฮะจะมีความสูงจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติเอาเป็นว่าแปลงที่ดินของเราในวันนี้ไม่ได้ขุดหน้าดินขายแล้วกันนะฮะ แปลงในพื้นที่ เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถนัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับสำหรับผมผมมองว่าเป็นที่ดินที่อีกหนึ่งแปลงนะครับที่มีความน่าสนใจนะฮะซื้อไปแล้วในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ระยะเวลาผ่านไปครับท่านผู้ชม ห้าปีสิบปี ซื้อไว้ให้ลูกไว้ให้หลานยังไงก็ไม่ใช่ราคานี้เขาจะซื้อไปเขาจะไปพัฒนาหรือเขาจะไปขายต่อวันข้างหน้ามันก็เรื่องของเขานะครับถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของอ่าอย่างผมเนี่ยเป็นพ่อถูกไหม เป็นพ่อคนนะครับซื้อเอาไว้ซื้อไว้ให้ลูกสาววันหนึ่งเขาอยากจะมาทำเกษตรเขาก็มีที่ดินถ้าเขาไม่อยากจะทำเขาอยากจะขายไปซื้อบ้านหรู
ใช่ครับ
ก็ตามแล้วแต่ตามเจตนารมณ์เลี้ยงเขาได้แต่ตัวใช่ไหม อนาคตเราก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับแต่ด้วยความห่วงใยความเป็นพ่อเป็นแม่นั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะ ก็ถือว่า มีเพื่อนบ้านที่อยู่อาศัยนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยที่ดินดูไม่เปลี่ยวนะฮะ มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับนุกูลสำหรับที่ดินแปลงนี้ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่วรบแบบนี้เลยนะตอนนั้นนะพี่วรบแบบนี้เลยอ่ะเอาสักนิดหนึ่ง
ยังเขินๆอยู่ครับ
ยังเขินๆอยู่
ยังใช่ ยังไม่รู้จะพูดอะไร
นะฮะ อ่ะไม่รู้จะพูดอะไรก็เดี๋ยวผมก็นัดเจอแล้วกันนะถ้าสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีพี่นุกูลเนี่ยเวลาท่านผู้ชมมานี่ก็จะให้นุกูลมาในทุกๆครั้งนะครับเพราะว่าจะได้ให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมที่บางทีบางท่านอาจจะไม่มีความรู้กับพื้นที่โซนนี้เลย เอาละครับในส่วนของวันนี้นะผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ ไม่สวัสดี
<laughs> สวัสดี